ห้องสำหรับบีบเก็บน้ำนมหรือให้นมบุตรเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่โรงพยาบาลลานนาโรงพยาบาลเอกชนในตัวเมืองเชียงใหม่มีไว้ให้พนักงานใช้เพื่อสานสัมพันธ์แม่ลูก โรงพยาบาลแห่งนี้มีพนักงานเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คนเป็นชายกว่า สามร้อย คนและหญิงกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน โดยการเป็นกิจการด้านสุขภาพผู้บริหารจึงให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมีการจัดเตรียมสภาพแวดล้อมที่ดีแสงสว่างและอากาศต้องเหมาะสมมีการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อความปลอดภัยของพนักงานและซ้อมแผนรับมือเหตุฉุกเฉินเพื่อความพร้อมในการทำงานรวมทั้งดูแลสวัสดิภาพพนักงานรอบด้านทั้งด้านความเป็นอยู่สุขภาพและการเงินทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้ได้รับรางวัลสถานประกอบการดีเด่นระดับประเทศในด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานต่อเนื่อง สิบสี่ ปีและสถานประกอบการดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานต่อเนื่อง สิบหก ปี สำหรับร่างพรบคุ้มครองแรงงานฉบับใหม่ผู้บริหารมองว่าเป็นกฎหมายที่มีความก้าวหน้าสูงโดยเฉพาะการลาปวดประจำเดือนแต่ก็ตั้งข้อสังเกตในกิจการที่ขาดแคลนบุคลากรกลุ่มวิชาชีพเช่นสถานพยาบาลหากพนักงานมีวันหยุดมากก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพนักงานที่ต้องรับภาระแทน
ขณะที่ บุคลากรทางการแพทย์ผลิตมาน้อยนะแล้วต้องใช้ความชำนาญสูงแล้วก็ทำงานกับ ผู้ป่วยซึ่งมีความ ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเนี่ยนะถ้าเกิดว่า พนักงานมีวันหยุดเยอะนะมีวันหยุดเยอะหรือว่า ก็จะทำให้ พนักงานที่เหลือเนี่ยต้อง ต้องมาทำงานแทนซึ่งอาจจะพักผ่อนน้อยอาจจะมีความผิดพลาดมากขึ้นนะซึ่งก็เป็นผลเสียต่อผู้ป่วยและก็สถานประกอบการด้วยครับนะก็
พนักงานหญิงให้ความเห็นว่าอาการปวดประจำเดือนขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลบางคนปวดมากบางคนไม่มีอาการและแม้จะเห็นด้วยกับการให้สิทธิ์ลาปวดประจำเดือนแต่ควรอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง
ค่ะ แล้วก็อาจจะต้องมีเขาเรียกว่าใบใบรับรองแพทย์ที่ว่าเพราะว่า ส่วนตัวคือทำงานโรงพยาบาลก็จะรู้ว่า เอ่อใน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  เรื่องของร่างกายที่แบบว่าปวดประจำเดือนมากประจำเดือนมามากเนี่ยมันก็มีสาเหตุด้วย ค่ะก็อยากให้อิงบนหลักความจริงด้วยอะค่ะว่าเออเขาไม่สบายเขาปวดท้องมันเป็นบางทีมันเป็นผลมาจากตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทรงพันธ์ตันตระกูลรองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดเชียงใหม่ผู้แทนฝ่ายนายจ้างระบุว่ากฎหมายการลาปวดประจำเดือนมีบังคับใช้ในหลายประเทศทั่วโลกการจะนำมาใช้ในประเทศไทยถือเป็นสวัสดิการที่ดีของผู้หญิง แต่เพราะเป็นเรื่องใหม่จึงต้องสร้างความเข้าใจให้กับนายจ้าง และการบังคับใช้จริงจะมีกลไกการคัดกรองอย่างไร รวมไปถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โดยเฉพาะกระแสการไม่อยากจ้างแรงงานเพศหญิง ก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน